สวัสดีครับ วันนี้เราเข้าสู่รายการ มาดามกายคิดเช่นวันนี้คำสั่งคืออะไรพี่ไอ
วันนี้คือจะต้องกายทำกับข้าวให้ทุกคนในบ้านกิน
mission วันนี้คือทำอะไร
วันนี้คือจะทำแกงจืดตำลึง
ก็ใช้เอาน้ำนี้แล้วก็เอาตำลึงใส่เข้าไปอืมขั้นตอนแรก
อ่า
เราก็ต้องทำ
แนะนำส่วนผสมก่อนสิ
อ่า
คุณเคยดูมาดามแอนคิทเช่นไหมเขาต้องมีแนะนำส่วนผสมก่อน
อันนี้ก็คือ
มิกกี้เมาส์
ใช่เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกันเลย
อันนี้หมูสับ นี่เห็นไหมอย่างต่อไปนั่นก็คือ น้ำแหละ ซอสซอส ซอสอเนกประสงค์มาหมัก
เอามาหมัก
มาหมักหมู แล้วอันนี้ก็คือเต้าหู้อันนี้คือรสดีกับ อันนี้คืออะไรนะ
สามเกลอ
อ่าสามเกลือ
มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย
อืม
นี่สรุปจะให้พี่ไปออกหน้ากล้องแทนไหมแล้วพี่ไปทำแทนไหมตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ และเราก็มีตำลึง
มีตำลึง
มีน้ำต้ม
น้ำต้มซึ่งทุกคนก็มาม่าก็เตรียมให้หมดแล้ว
ใช่อย่างแรกเราก็จะทำการ หมักหมูสับ
หมักหมูสับ
ซึ่งก็ทำไม่เป็น ตัดตัดตัดยังไงให้ขาด
จริงๆเอาช้อนตักก็ได้นะกาย
ไม่ใช่ หั่นกัน
จะหั่นทำไม
จะได้รู้ว่าต้องตัดตรงไหน
อืม
เออมันต้องขนาดไหนซอสหมักอะ
ใส่ไป
เปิดไง
อะ
เออ
อ่ะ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  ซอสเยอะมากเลย
ไม่ไม่รู้
ตักออกวิทออกเร็วๆมันเยอะไป
ต้องวิดวิดยังไงอะ
เนี่ยเนี่ยไงตักเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องวิดพื้นก่อน
เนี่ยเอาไปตักใส่โน่นชายกชามไปสิอุ๊ย วันนี้จะรอดไหมคือมันไม่ได้ท้องเสียหรอกแต่ว่ามันจะกินได้ไหมตรงที่เค็มไม่เค็มนี่คือนี่อุตส่าห์ปานีว่าใช้รสดีแล้วนะกลัวแบบกินไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้คือซอสอะไรรู้ไหม
กินวันนี้ นี่พี่ มันคือซอสอะไรครับ
อันนี้คือซอสคิดดีนะคะเป็นซอสปรุงรสสำหรับเด็กคืออันนี้เป็นสำหรับเด็กหนึ่งขวบขึ้นไปเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาทำมาสำหรับเด็กอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบมี มีแบบเขาเรียกไงอ่ะมีข้อจำกัดเยอะมีความพิเศษนะอย่างเช่นอันนี้เขาจะใช้น้ำตาลออร์แกนิกนะคะแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันเสียแล้วก็ไม่มีกลูเตนเพราะฉะนั้นเด็กที่แพ้กลูเตนอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินได้แล้วก็แบบโซเดียมต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มามา
เปิดเตาไม่เป็น
เปิดยังไง
เปิดเตาไม่เป็น
ไกลไหม
แอะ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 
มือห้ามช่วยห้ามชี้ห้ามชี้
แอะ แอะ แอะอืออืออือแอะ
เอ๊ะ
แอะห้ามห้ามมือคำอื่น
แอะอ้าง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 
อ่าง
อ้าง
เอาล่าง
อดอ้างอดอ้าง
ละ กดค้าง
อันออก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 
อ๋ออ๋ออ๋อล็อกล็อกล็อก
เออเอาเอเอาเอโอเค ไปก่อนสิน้ำเดือดเดือดก็ต้มอย่างนี้เมื่อไหร่จะเดือดกดเปิดเบอร์สามโอ้พระเจ้าช่วย
อ่ะหกเลย
เก้า
เก้าเก้าก็เก้า
ใช่แล้วพอน้ำเดือดแล้วลดเหลือสามเก็ตไหม
อืม
ลดเหลือสามแล้วค่อยใส่หมู
นี่มาบอกให้ปุดปุดปุดเยอะๆแล้วค่อยลดไฟนี่แล้วก็รอให้ปุดเยอะๆเลย
ลดเหลือเท่าไหร่ครับ
ลดเหลือสาม อุ้ยทำไมมันปุดเยอะขนาดนี้ โอเคเบาลงแล้ว
อืม
ตักได้แล้ว ปุดนิดเดียว
ตักหมูใส่ดิ
ได้ได้ใช่ไหม พี่
โอ้โห แม่เจ้าโว้ย
หมูหรือก้อนอะไรเนี่ย หมูก้อนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เอ๊ะ เอ็นจะได้ที่ ที่ อ่ะพอแล้วแล้วเราก็
รอมันเดือด
ใช่ จากที่เรารอมานาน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 กว่าจะมีฟอง
กายทำอะไร
หืม
ทำอะไร
ตักฟองออก
อืม
ก็ตักไม่ค่อยเป็น มือใหม่ฝึกหัดเข้าใจไหม
โอ้โหน้ำหายไปเยอะเลย
ตักยังไงก็ยังไม่รู้เลย ประมาณ
เออแต่อย่างนั้นแหละ
อืม
นั่นแหละช้อนฟองบนๆให้หายให้หมดอ่ะ
ตอนนี้มันเดือดปุดๆแล้วเราก็เท สามเกลือกับรสดีไป
ช้อนคนด้วย
ช้อนช้อนช้อนอยู่ไหนช้อนหายไปแล้ว
ไม่ต้องไปหยิบอันใหม่มา
อ๋ออยู่นี่เต็ม อ่ะ กิ้วกิ้ว
โอเคพอ พอ สุดท้าย ก็สุดท้ายแล้วก็ใส่อะไรก่อน
ใส่สิ่งนี้ก่อน
เขาเรียกว่า
เต้าหู้อืม เต้าหู้ไข่ อะ
เลือดออกเหรอ
อืม
เลือดออกเหรอ
ไม่ ไปไหนละ <laughs> เออ
หม้อก็เดือดเต้าหู้ก็ยังไม่เสร็จ
ต่อไปโอ้โห เหลือสามก้อน โอเค
อ่ะให้เวลาหั่นเต้าหู้เต็มที่เลย
หั่นยังไงนะ เป็นเสี้ยวเล็ก
อ้าวเละอ่ะอ่ะเละก็เละไปใส่หม้อไป
ๆใส่หม้อไป
เพิ่มไฟหน่อยสักนิดเป็นเบอร์อะไร
อืม
สัก
ตอนนี้เบอร์สาม
สักเบอร์ห้าสักเบอร์ห้า
อีกสักอันนะ
ใส่หมดเลย
ฮะ
โอ้โหล้างมือยังก่อนนะดิ
อืมล้างแล้วล้างแล้ว
ขวบึ้มจริงๆ ใส่หมด
อู้กลายเป็นกุ๊กเคน
ไหนดูสภาพเต้าหู้ดิ
เละหมดแล้ว
โอ้ย
เละ ช่างมันเพราะนี่เราทำครั้งแรกเขาไม่ว่าอะไรหรอกหรอกนะ
อืม
มามานะ
สักสองก็ได้
ตึ๊ดตึ๊ดบึดอ่ะ หนึ่งสอง ขั้นตอนต่อไปเราต้องใส่ตำลงไป เมื่อสุกแล้ว ติด ติดติดอ่ะใส่ไปแบบนี้แล้วปิดไฟปิดยังไงปิดปิดปิดยังไงอะ
อืม
เอาปิดงี้เหรอ
อืม
ไม่รู้
อืม
เย้
เทใส่ชาม
เฮ้เฮ้ นักหนัก
ตักตักดีกว่า เทไม่น่ารอดตักดีกว่า
เทดีกว่า ไม่ช้า
ความแน่ๆ เฮ้ยกายกาย
นั่นไง
ตักเถอะ
หลังจากเราเทไม่รอดเราเลยต้องใช้ทัพพี ตัก ตักมาได้แต่หมูไม่ได้น้ำเลย อืมเป็นไงความอร่อยระดับหก ความสกปรกเต็มสิบแน่นอน อืม
กายพี่ขอร้องอันหนึ่งนะกาย
อืม
อย่าเปิดร้าน
อืมแต่หนูก็ไม่อยากเปิดร้านเหมือนกัน
เทเลยไหมได้ไหมกายตรงนี้
อืม
พอเทได้ไหม
อืม จะเทไหวไหมประเด็น
เทแล้วเทเลย
อืมฝีมือเรากว่าจะสำเร็จ เละไปครัวหนึ่ง อืม เสร็จแล้ว ถึงแม้เต้าหู้จะป่นปี้ไปหน่อย
จะให้ทุกคนชิมเลยไหม
ใช่ ทำไมถึง จะกินหรือไม่กินดี
กายทำเหรอโอ้หน้าตาน่ากินมากเลยนะกายทำอ๋ออ๋ออ๋อเหรอไข่เจียวด้วยเหรอ
อันนี้กายทำอันนี้มาม่า อันนี้มาม่าทำอันนี้มาม่าทำอันนี้
ทำไมมันเละอย่างเงี้ยเต้าหู้อ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่ามี
ฮะ
unlimited
แปลว่าอะไรอะ limit โอ้แล้วดูดูหมูก้อนโอ้โห คืออะไรเนี่ยเต้าหู้เละแล้วหมูก้อนเบลเลอร์เลย
เราเป็น
โอ้ กายทำไม่ได้อร่อยขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
เราเป็นคน
ทำไมอ่ะ
อ่ะจริงนะหนูใส่ไปหนูใส่
ทำไม ตามที่หม่าม้าเตรียมให้
ไอ เออตามที่
ใส่รสดีรสดีรสดี
เออใส่รสดี
อืม
โอ้รสดีแล้วดูอยู่ครับต้องเข้าหน้าตาหมูเนี่ยมันใหญ่แล้วก็เต้าหู้เละไปหน่อย
ต้องเข้าแล้ว
ไม่หนูจะบอกให้นะ
รสชาติผ่านนะให้สัก
ความสะอาดให้หกความสกปรกให้สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือหน้าตาอะไรไม่ผ่านแต่ว่ารสชาติกินได้อยู่
โอเคอันนี้ก็เป็นเขาเรียกไงเป็นครั้งแรก ขอเคลียร์แป๊บนึง
อืม ถ้าใครอยากให้กายทำอาหารอะไรอีกนะฮะ
อย่า อย่า อย่า
ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ
หรืออยากให้พ่ออินทำให้กินนะคะพ่ออินจะทำอร่อยมาก อืม
นะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อร่อยอยู่โว้อืม
ขอตัวกินข้าวกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย